สานีเกิดว่าที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งท่านขลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดแล้วก็วังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบ่ของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุสถานีคลองบางตานสถานีโพรงเดือเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่าง่งว่าในการเดินทางรับต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอ,อีขอขอบคุณค่ะ